สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันน่าเหลือเชื่อมาก แต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง โลกนี้พอผ่านไปแต่ละช่วงเวลาก็จะเข้าสู่ time loop ผู้คนจะต้องเผชิญกับวันเดียวกันซ้ำๆจนกว่า time loop จะจบลง ในระหว่างนี้มนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะไม่มีความทรงจำ
แล้วถ้าทุกคนไม่มีความทรงจำ ใครจะพิสูจน์ได้ว่า time loop มีอยู่จริง
ผมเอง คุณอาจจะคิดว่าผมเหมือนกับ อาร์ เอ็น สามห้าหก ที่มีความสามารถในการทำนายอนาคตแต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น พวกเราแค่มีความทรงจำเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นใน Time Loop
คุณรู้จัก อาร์ เอ็น สามห้าหก ด้วยเหรอ
เป็นคุณเองที่บอกผมใน Time Loop ก่อนหน้านี้
ดังนั้น เพราะความทรงจำจาก time loop คุณถึงได้รู้ว่าม่อหยุนจื้อเฝิงฉีหมิงจะทำอะไร
แต่สำหรับผมครั้งนี้เป็นครั้งที่ยากลำบากที่สุด นี่เป็นครั้งแรกที่ผมรู้ว่าในโลกนี้ยังมีคนที่มีความสามารถเหมือนผมอีก ม่อหยวนจื้อก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาเองก็ใช้ประโยชน์จากจุดนี้ฆ่าถังเส้าหลงและหานซ่ง ในวันที่เกิด time loop
นี่เป็น time loop ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่ห้า และเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
คุณช่วยบอกฉันได้ไหมว่า ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง